นาวาโทพิทักษ์ชาการรบพิเศษขอรายงานบัญชีพลพบสังกัด 69 จำหน่าย 9 6 กอง54
แล้วว่าการเกณฑ์ทหารนั้นปีนึงมีสี่ผลัดนะครับ1ผลัด 1 2 3 4 ในส่วนกองทัพบกเนี่ยเขาจะเกณฑ์แค่2ผลัดผลัด 1กับผลัด 2ผลัด 3กับ 4เนี่ยเขาไม่เกณฑ์4ผลัด ปีแล้วมีปัญหาโควิด ก็จึงให้มีการเกณฑ์4ผลัดแต่เลื่อนการฝึกผลัดที่1เนี่ยช้าไป2เดือนนะครับโดยจะเริ่มวันที่1กรกฎาคมที่จะถึงนี้ กระบวนการในการ ฝึกนะครับน้องเขาอยู่ที่บ้าน หลังจากทราบแล้วว่าจะเข้าเกณฑ์วันที่1เนี่ยก่อนหน้านั้นประมาณ 14-15 วันเนี่ย เขาจะต้องทำไทม์ไลน์นะครับกระบวนการของเขา กระบวนการต่างๆของกองทัพเรือนะครับ เพื่อให้เราเกิดความสบายใจว่าเราปลอดภัยแน่นอน น้องๆเหล่านี้จะไม่มา แล้วให้เกิดปัญหาในพื้นที่เรานะครับเพราะพื้นที่เราก็มีปัญหาพอสมควรอยู่แล้วนะครับตอนนี้บ้านเราเนี่ยตอนนี้ต้องช่วยกันเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะสร้างความมั่นใจนะครับให้กับ
การเตรียมการตั้งแต่ในห่วงของ บุคคลพลเรือนที่ ก่อนที่เข้ามาเป็นในส่วนของทหารกองประจำการ โดยมีสัสดีในพื้นที่ตรวจ ก่อนมาก็มีการวัดอุณหภูมิจากสสจของแต่ละจังหวัดอยู่แล้วที่เรามีกระบวนการแนวทางตามที่การนำเรียนทุกท่านได้ทราบนะครับว่ากองทัพเรือก็มีความเป็นห่วงและกังวลเช่นเดียวกันจึงมีมาตร
ตรวจ ที่เตรียมไว้ทั้งหมด5,000 คนแจกให้กับประชาชน
มีความห่วงใยพวกท่าน
ถ้าใครที่มีให้ก็จะ
และก็ยินดีที่พวกท่านได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ นะครับในครั้งนี้ที่จะได้มาเป็นทหารผลัด 1/64 นะครับ ด้วยความห่วงใยนะครับ
แล้วก็ในส่วนของตัวไทม์ไลน์นี้ก็คือจะให้ทุกคนเขียนมาจากที่บ้านอยู่แล้วหรือถ้าใครที่นะครับไม่ได้เขียนมาจริงๆก็จะมาทำการกรอกไว้ที่นี่
ท่านด้วยนะครับแล้วก็หยิบเอกสารนะครับหยิบแอลกอฮอล์หยิบเอกสาร
นี่ไง
แล้วไปนั่งรอนะครับ
ใช่ครับ ครับผมเพราะว่าตรงเรื่องของไทม์ไลน์เนี่ยผมก็เห็นด้วยกับทางท่านนายอำเภอเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับในช่วง ยังไม่มีการระบาดอย่างหนักนะครับหรือว่ายังไม่มีเปิดติดเคสเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราอาศัยการซักประวัติแล้วก็ดูไทม์ไลน์เป็นหลักนะครับแล้วก็มันก็
test rapid test นะครับ แล้วก็ triple check คือถ้าเกิดสงสัยมากเราก็ส่งไป ตรวจได้โดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ
ผมกลัวเดี๋ยวเขาระบุไทม์ไลน์เดี๋ยวชาวบ้าน
ใช่ครับ
โอ้ยโกหกมาแน่นอน
ครับผม
ขออนุญาตครับไอ้ไทม์ไลน์ก่อนมาเนี่ย เข้มข้นไหมเพราะว่า
ตัวต่อก็จะสามารถที่จะยืนยันว่า
มองพฤติกรรมคนที่โดนเกณฑ์มา
ครับเราไม่เชื่อไทม์ไลน์ทั้งหมด
แนะนำในการที่จะกรอกเอกสารนะครับรวมถึงถ้ากำลังพลคนไหนที่มาจากภาคใต้ครับที่อ่านภาษาไทยไม่ได้ฟังไทยไม่ได้เขียนไม่ได้ก็จะมี
เดินเข้ามาเลยครับเดินเข้ามาเลย
ไปแล้วก็ไม่มีการปนเปื้อนของคนต่อไปได้
เอา นั่งนะครับนั่งแถวได้เต็มแถวที่สองต่อเลยครับแถวที่สองต่อเลย อันนี้จะมีอยู่สองส่วนส่วนที่หนึ่งคือกรอกข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับส่วนที่สองอีกด้านหนึ่งจะเป็นไทม์ไลน์ ถ้าใครมีไทม์ไลน์มาจากทางบ้านแล้วให้หยิบขึ้นมานะครับหยิบขึ้นมาประกบไม่ต้องที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับให้เขียนไทม์ไลน์ด้วยนะครับ เพื่อ
ผ่านเกณฑ์นะครับไม่เข้าสู่สอบสวนโรคก็จะแยกไปทางเกณฑ์ในการแยก
ทดสอบครับ
พูดเลยสอบถามเหมือนที่เราสอบสวนนะ เพราะว่าคุยกันไม่รู้เรื่องครับ
ทดสอบใน 14 วันที่ผ่านมาได้ไปสถานที่สุ่มเสี่ยงมาบ้างไหมที่ไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อมาบ้างไหม ในช่วงผ่านมา 2-3 วันเนี่ยมีอาการผิดปกติไหมไข้ไอเจ็บคอ โอเค ครับก็ประมาณนี้
ด้านหลัง นี่นะครับเตรียมทหารนะครับเอาไว้เช็ดนี่ครับลุกไปปุ๊บเนี่ยในส่วนของตัวผู้กิเลสโต๊ะเก้าอี้ก็เช็ดครั้งหนึ่งครับเช็ดตลอดเวลาครับเพราะฉะนั้นก็ ผ่านการคัดกรองเบื้องต้นมาแล้วปุ๊บนะครับแล้วก็ไปตรงนู้นครับตรงนู้นก็จะทำการนะครับสอบสวนโรคโดยละเอียดอีกทีหนึ่งโดยผู้เชี่ยวชาญแล้วถ้าใครที่นะครับเข้าเกณฑ์สอบสวนโรคปุ๊บก็จะแยกไปทางเต็นท์ทางด้านหลังตรงนู้นจะแยกเป็น2เต็นท์ครับเต็นท์ที่มาจากเต็นท์เป็นของกำลังพลที่อยู่นยกับกำลังพลที่อยู่สรฟเพื่อจะทำการส่งคนกลุ่มนี้ไปยังกองพันพยาบาลแล้วไปทำการ swab นะครับ PCR อีกครั้งหนึ่งคนกลุ่มนี้จะต้องตรวจด้วยวิธีมาตรฐาน RT-PCR ครับ
ยอเป็นสีแดงในส่วนสรฟจะเป็นสี
ตะ ดาโอ
มาตรการตามจังหวัดที่เข้ามาครับในครั้งนี้
มะรอบีมะรี005
ตรงป้ายแยกหมายเลขแล้วก็เอาหมายเลขมาเขียนที่แขนด้วยครับเพื่อป้องกัน
ชัดพลยือแร00
เลขคู่ก็จะเป็นของสรฟครับผม ของไว้ครับตรงที่แขนเนี่ยเขียนไว้ตรงตัวคิ้วเลยตรงนี้ครับเดินทางไปจุดตรงนู้นที่ทำการสวอปครับผม ทำการคัดกรองสอบสวนโรคคือในเรื่องของตัวไทม์ไลน์ครับในเรื่องของการนี้เนื่องจากว่าเขาอยู่ของเรานั้นเนี่ยโดนกักตัวไปโดยปริยายไม่ได้ปล่อยกลับบ้านเลยครับผม จุดนี้จะเป็นจุดที่ทำการ swab ครับ swab นี้จะเป็นสีของ เป็น swab ของแพทย์เลยครับเป็นสีสอบก็จะนะครับผมในตรงที่ใช่ครับก็จะมาใช้ของความแรงเข้าไปในโพรงจมูก แล้วก็จุดเข้าไปในโพรงยา ผลบวกเนี่ยก็จะทำการส่งตัวนะครับไปยังกองพันพยาบาลกลุ่มนี้จะทำการตรวจซ้ำอีกครั้งด้วยวิธี RT-PCR ครับผมตัวบุคคลได้
ไม่ใช่แต่มันต้องใช้คนตรวจที่
เจ้าที่ที่ตรวจนี่เป็นเจ้าที่ของ
ของโรงพยาบาลอาภากรกับกองพันพยาบาลครับเป็นทีมเป็นการอบรมเพราะว่าชุดพวกนี้เราจะไม่แนะนำให้เอาไปใช้เองที่บ้านเพราะจากว่าการแยงต้องแยงที่ลึกมากแยงแค่ในโพรงจมูกอย่างเดียวแล้วพอมีหยดปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นผลลบเราเรียกว่าผลลบหลวงที่มาก็มาเป็นล็อตๆครับแล้วถอดทีเดียวไปเลยแล้วเจ้าที่ถึงจะถอดชุดแล้วก็พัก
โรงพยาบาลอาภากรนะ ที่
ใช่ครับ เดี๋ยวให้สาธิต ว่าจากนั้นจะ ไปออก ว่าการ ใช้ตัวน้ำยานะครับ ละลาย นะครับพอเสร็จแล้วก็จะต้องครับไม้มันยาวๆก็
ความรับรู้ให้กับท้องถิ่นด้วยนะครับ ครับ